สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันนี้เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนหน้าตาสินค้านะครับ เป็นลูกไก่เนื้อกันบ้างครับ ใช่แล้วครับ ลูกไก่ที่เขาเลี้ยงโตเร็ว เลี้ยง สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันจับขาย นี่แหละครับ ลูกไก่เนื้อนะครับ ผมมีเหมือนกันครับ ส่งท่านได้เหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจอยากเลี้ยงลูกไก่เนื้อนะครับ ชุดนี้ผมอนุบาลให้แข็งแรงแล้วครับ สั่งมาได้เลยตัว สามสิบ รวมส่งครับ เอาไปลองดูกันครับ สั่งเยอะๆผมลดได้อีกครับ ไม่ต้องสั่งผมเป็นหมื่นเป็นแสนตัว สั่งผม ห้าร้อยพันตัวผมก็ดีใจแล้วครับ ใครจะเอานะครับ เข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วกดลิงก์เลยครับ